บสวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับตะลุยทุ่งกับลุงอัดนะครับกับบริษัท World Class Innovation หรือ WCI นั่นเอง วันนี้ WCI กับคู่หูมหัศจรรย์สารเพิ่มประสิทธิภาพ World Plant กับ World Plant ไคโตซานเรามาตะลุยที่ทุ่งไหนสวนไหนยังไงแต่อย่างที่เห็นครับนะทุเรียนอีกแล้วนะสวนนี้มีทั้งทุเรียนแล้วก็มังคุด แล้วสวนนี้เกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์อย่างไร เดี๋ยวเราลองมาคุยกับเจ้าของสวนกันเลยนะครับ มาทางนี้เลยครับเชิญครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ พี่แนะนำตัวนิดนึงครับ พี่ชื่
ผมชื่อดิวครับ
อดิวชื่อเล่นว่าดิว
ครับ ครับ
ชื่อจริงว่าดิว
ชื่อจริงก็ดิวครับ
<laughs> นะชื่อเล่นก็ดิวชื่อจริงก็ดิวนะครับ คุณพี่
ผม ครับอนิวัฒน์โพธิพัฒน์ เป็นผู้แนะนำ
อ๋อพี่วัดเนี่ยเป็นผู้แนะนำให้คุณดิวได้ใช้
และดูแล ครับและดูแลสวน
และช่วยดูแลด้วยช่วยกัน
ดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องอะไรเนี่ยครับ
อ๋อตลอดเลย
ตลอดเลย
นานยัง
ก็6-7 เดือนแล้วครับ
6-7 เดือนแล้ว
ก็รุ่นเนี้ยทั้งรุ่น
รุ่นนี้คือทุเรียนรุ่นนี้ที่ช่วยกันดูแลที่ช่วยกันทำ
ครับ รุ่นนี้ ครับ ครับ
อ๋ออันนี้สวนทุเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลอะไรอำเภออะไรบ้างพี่ดิว
อยู่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับหมู่ 13 ตำบลวังตะกอครับ
อำเภอหลังสวน อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรตำบลอะไรนะ
วังตะกอ
ตำบลวังตะกอครับ
วังตะกอ
ครับ
วังตะกอวันนี้วันที่9กรกฎาคมนะครับปี 2562นะซึ่งเรามาได้เข้ามาเยี่ยมชมในสวนของพี่ดิวนี้ ปลูกอะไรบ้างพี่สวนนี้
อ๋อมีทุเรียนมังคุด
มีทุเรียนทั้งหมดกี่ต้น
ทุเรียนทั้งหมด27ต้นครับ
27 ต้น มังคุด
มังคุด76ต้นครับ
76 ต้น พี่ดิวเนี่ยทำสวนนี้ดูแลสวนนี้มานานหรือยัง
ประมาณ หลายปีแล้วเหมือนกันครับ
หลายปีแล้วเหมือนกันอ๋อดูก็คือดูทำมาตลอด ทำสวนนี้มาโดยตลอดเลยแหละพี่ดิวได้มารู้จักกับไอ้คู่หูมาจันคู่นี้เมื่อไหร่นี่แน่อย่างที่เราเห็นไอ้คู่นี้ World Plant สารเพิ่มประสิทธิภาพ World Plant กับ World Plant ไคโตซานตัวนี้
จากเมื่อปีที่แล้วครับ
เมื่อปีที่แล้ว
ตอนกลางๆครับ
ตอนกลางๆ
ตอนที่กำลังจะตัด ก่อนจะตัดทุเรียนประมาณเดือนกว่า2 เดือนครับ
ของรุ่นนี้หรือ
ประมาณ ของ รุ่น
รุ่นที่แล้ว
รุ่นที่แล้ว
ที่แล้วครับรุ่นที่แล้วรุ่นปีที่แล้วครับ
อ๋อรุ่นที่แล้ว อ๋อได้รู้จักไอ้คู่นี้เมื่อปีที่แล้วในขณะที่ ทุเรียนกับมังคุดเนี่ยอยู่ในช่วงของกลางรุ่นที่แล้วที่ออกไปแล้วที่เก็บไปแล้วอะไรนะ
ครับ ครับ
ตอนแรกได้ใช้เลยไหมใช้ยังไงแบบไหน
ก็เอามาผสม กับยาหนอนยาแมลงพวกนี้
เอามาผสมยาหนอนยาแมลงเลยใช้ร่วมกันเลย
ครับ
มาฉีดพ่นไปพร้อมกันเลย
ครับ
ในตอนแรกที่ใช้ทำไมถึงใช้ทำไมถึงกล้าใช้
พวกพี่เขาเอามาให้ใช้อะฮะ
พี่เขามาให้ใช้หมายถึงพี่ของเราอ่ะ
พี่สาวฮะ
อ๋อเอามาให้ใช้
ครับ
เราก็ทำตามที่เขาเอาให้ใช้แล้วพี่สาวได้บอกไหมว่า
ครับ
ให้ทำไมถึงใช้หรือเราได้ถามไหมว่าเอ้ยอะไรเนี่ยเอามาใช้อะไร
ก็ ถามว่าแกบอกว่าเป็น อาหารว่ะ
เป็นอาหาร
เป็นอาหารเป็นยา
ครับ
ช่วย
แล้วตัวแกเชื่อไหมหรือแกมาให้เราลองใช้ลองใช้ดูก่อนหรือไง
แกก็น่าจะเชื่อแหละแต่พอแกเอาไว้ผมใช้เนี่ย
อ๋อ <laughs> แต่แกเชื่อแล้วแม่ไม่ได้เราไม่ได้ถามตัวพี่สาวนะ
ครับ เพราะผมคนทำอะเขาไม่ได้ทำ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็ ใช้ไปตามที่เขาเอามาให้ใช้
ครับ
ในการใช้ในช่วงแรกหรือครั้งแรกเลยเราคิดว่ามันดียังไงมันช่วยให้ทุเรียนและมังคุดเราเป็นอะไรยังไงแบบไหน
มันช่วยใบสวยต้นก็ไม่เป็นโรค
ใบสวยต้นก็ไม่
ใบสวยต้นว่าลูกจากที่มันจะแดงนั้นมันเขียวขึ้น
ลูกทุเรียนเนี่ย
เหมือน ครับ
อย่างน้ำเนี่ยมันเขียวขึ้น
มันจะ เขียวขึ้น
ก็เหมือนมังคุดจากลูกผิวขรุขระผิวไม่สวยครับนี่ผิวมันเกลี้ยงผิวมันแววครับ
มันเกลี้ยง
อ๋อนี่ขนาดช่วยใช้ช่วงปลายๆนะ
ช่วงปลายๆ
ช่วงปลายๆประมาณแค่สักประมาณสักเดือนสองเดือนใช่ไหมประมาณ
ครับและน้ำหนักได้
น้ำหนักได้
ครับ
ปกติลูกคนนี้ปีที่แล้ว มันไป3 กิโลกว่า
อันเนี้ยนะ
ครับผมแต่นี่ถ้ารู้สายตาตอนนี้2 กิโล
ครับ
แต่เมื่อปีที่แล้วมัน3 โล
อ๋อประมาณนี้ลูกประมาณนี้นั่นคือหมายถึงว่าไอ้ขนาดเราใช้ช่วงปลายๆเนี่ยน้ำหนักของลูกมันดีขึ้น
ครับประมาณนี้ ประมาณนี้
ครับ
ดีขึ้นเขียวขึ้น
แล้วสรุปที่ขายไป ถือว่าได้เยอะกว่าปกติที่เคยทำไหม
ปกติพี่เล็กเขาทำพี่สาวเขานะ
พี่สาวเขา
ที่ผ่านมาได้หมื่นสองหมื่น
ได้หมื่นสองหมื่น
ค่ะ แล้วเมื่อปลายปีที่แล้วพอใช้ไปแล้วได้มาแสนกว่าเพราะความเขียวน้ำหนักดีขึ้น
ฮะเดี๋ยวไอ้ใช้ไอ้รุ่นที่แล้วอะนะ
ครับ
ที่มาใช้ในช่วงปลายๆอะ
งั้นไง
ได้แสนกว่า
แสนกว่า
20 กว่าต้น
20 กว่าต้น
แต่ก่อนหน้าเนี่ยไอ้20 กว่าต้นเนี้ยได้แค่หมื่นสองหมื่น
ครับผม
ไอ้หมื่นสองหมื่นมันพอค่ายาเหรอ
ไม่พอค่าคนงานด้วย
<laughs> แต่ว่าพอใช้นี่ในช่วงปลายกลับได้เป็นแสนเลย
ครับมันไม่หลุดอ่ะมันไม่ถีบต่ออ่ะ
อ๋อคือ
ปกติทุเรียน มันจะหลุดถึงตัดเลยตอนนี้ฝนทิ้งช่วงมา 7-8 วันเนี้ยพอตกตูมเนี่ยรุ่นที่เราเห็นอยู่นี่นะ
ครับ
มันจะหลุดอีก
อ๋อมีโอกาสร่วงได้อีก
ร่วงอีกครับ
อ๋อ
บางทีท็อปมามันก็ร่วง
อา
แต่ว่า แกไปฉีดช่วงปลายก็จริงแต่ท็อปไม่เกิดพี่เล็กมาใช้พอดีจังหวะ
อา
เลยไม่เป็น
อ๋อนี่พี่วัดก็คือเข้ามาดูตลอดตั้งแต่คือเริ่มใช้พอมันแนะนำให้เขาใช้ก็เข้ามาช่วยดูด้วย
ครับ เริ่มใช้ ใช่ ครับ
อ๋อพี่วัดก็เลยได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมพี่ดิวทำเองอะเป็นอย่างนั้นอย่างที่พี่วัดพูดไหม
ครับใช่ครับ
ใช่นะเออนี่คืออันนี้เกษตรกรที่ทำส่วนพี่วัดก็เข้ามาช่วยดูตลอดได้เป็นแสนก็โอเคแล้ว
ครับ
ครับ
ก็เลยใช้ต่อเนื่องมา
ครับ
ครับ
ถูกไหมตั้งแต่ตัดลูกเลยไหม
ครับ
ครับ
บำรุงต้นมายาวเลย
ยาวเลยฉีดตลอดทุก7 วัน
แล้วส่วนผสมแบบไหน
ไอตอนนี้ผมใส่200ครับ200ซีซีต่อถัง200ลิตร
ถัง200 ลิตรไอ้นี่200 ไคโตซานใช้200ซีซี
ครับ ร้อยสี่ ครับ
แล้วไอ้นี่
ไอ้นี่ใส่20ช้อนแล้วก็เอามาผสมกับน้ำขวดลิตรนะฮะเขย่าน้ำแล้วก็ใส่ใน
อ๋อตัก 20ช้อน
แล้วก็มาใส่ในถัง200ลิตรอีกที
อืม
อ๋อ
อืม
ก็อย่างที่เรารู้นะครับคือแหมพอดีครั้งนี้ไม่ได้ติดช้อนมาเป็นช้อนคนกาแฟอยู่แล้วนะครับ
อืม เล็ก
ซองหนึ่ง25 กรัมของ World Plant เนี่ยสารเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยตักได้ทั้งหมด100ช้อนเพราะฉะนั้นถ้าพี่ใช้20ช้อนนั่นก็คือชุดเนี้ย
แต่5 ถัง
ได้
5ถัง
200 ลิตร5 ถัง
5 ถัง
ครับ
แต่
คู่หนึ่งใช้ได้กับน้ำ 1,000 ลิตร
1,000 ลิตร
ครับ
แต่ส่วนมากบ้านเราเนี่ยแปลงใหญ่ๆเขาจะใช้น้ำ1,000 ลิตรเลยก็คือใส่ทีเดียวเลย
คือถัง 1,000 ลิตรเลย
1,000 ลิตรเลยชุดนี้ในน้ำ1,000 ลิตรเลย
ครับ อันนี้คือถือว่าคือเป็นแปลงไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
ทุเรียน20กว่าต้นแล้วก็มังคุด
โคตร
70กว่าต้น
ครับ
ครับ
ใช่ไหมอ๋อ
ฉีดยาทีประมาณ3 ถัง
ฉีดครั้ง
ห้า
หนึ่งก็ประมาณ3ถัง
3ถัง
ทุเรียน3ถ้าฉีดมังคุดด้วยก็เป็น5ถัง
ทุเรียน 3 5 ถัง
อ๋อถ้า
ก็ 1,000พอดี
ก็ครั้งละชุด
ครั้งละชุด
ครั้งชุด
เท่าที่เห็นคือปลูกแซมกันหมดเลยทั้งทุเรียนทั้ง
แซมไป
เพราะทุเรียนตอนแรกที่กำลังออกกันฉีดแค่2ถังแต่ตอนนี้ลูกมันใหญ่ต้อง
มังคุด
เพิ่มขึ้น
ฉีดมันเยอะเพิ่มขึ้นมาอีกถัง
อ๋อให้เพิ่มขึ้นอ๋อเพราะมันเป็นลูกใหญ่แล้ว
ครับ
กินอาหารมากขึ้น
ปีที่แล้วได้100,000ได้แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ปีนี้ทำมาโดยตลอดทำมาโดยต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ทำต้น
ครับ ตั้งแต่ทำต้นแต่งแหนงเอง
ตัด คือตัดแต่งเลย บำรุงต้นยาวเลย
ทำทุกอย่าง
จนออกลูกตรงนี้
ครับ
ครับ
27ต้น ได้นับผลผลิตหรือยังว่ามีประมาณขนาดไหนยังไง
ก็ต้นนี้ประมาณ80กว่าลูกฮะ
ต้นหนึ่ง
เฉลี่ย 80 ลูก
ครับ
20 ลูก
แล้วก็ต้นใหญ่ๆก็ประมาณ100กว่าลูกเกือบ200ครับแต่แต่งออกเหลือประมาณ150 170ตรงนั้นนะ
มี150ลูกมี170ลูกด้วยต้นใหญ่ๆใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้ว
ประมาณ 2,400 ลูก
27 ต้นเนี่ย
ก็ถ้าไม่แต่งก็มันก็ไม่ไหวฮะคนเยอะเกินฮะ
มันเยอะเกิน
เป็น200กว่าลูกครับต้นใหญ่ๆครับ
กลัวมันไม่โต อ๋อแต่เอาเนี้ยรับนับลูกแล้วประมาณ27ต้นเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ 2นับด้วยสายตาประมาณ 2,400
2,400 ครับ ตอนนี้ถ้าผมว่าผมเหมาแปลงนี้ก็แล้วกัน300,000เจ้าของเอาไหมเจ้าของเอาทันทีเลยครับเหมามืดอ่ะเหมามืดอ่ะ
คือ เมามืดเนี่ยแล้วทำไมเจ้าของเขาเอาอ่ะ
ก็ถือว่ามันเกินอ่ะมันเกินแล้วอ่ะมันเกินจากที่ความคิดเขาแล้วอ่ะ
อ๋อ
ปกติแสนกว่าบาท
ก็ดีใจแล้ว
มันมาได้ 300,000นะ
เพราะปีนู้นก่อนหน้าได้หมื่นหมื่นสองหมื่น แล้วปีที่แล้วได้แสนกว่า ปีนี้ก็ถ้าเหมา300,000เนี่ยเขาก็แบบก็คือพอแล้วพอใจแล้ว
ครับน่า แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้ามันอยู่ที่80 บาทจริงแปลงนี้ไม่ต่ำกว่า500,000
ไม่ต่ำแน่ไม่ต่ำแน่ถ้าได้ราคาประมาณ80
ไม่ต่ำกว่า500,000 ครับ
บาทเนี่ยโลละ80 บาทเนี่ยเพราะฉะนั้นปีนี้
ครับ ครับ
กำไรเหลือเฟือแน่ๆใช่ไหมดกมากๆครับทุเรียนแต่ละต้นเนี่ยโอ้โหนะไม่ ประมาณกี่ปีเนี่ยทุเรียนกี่ปีครับ
ทุเรียนนี่อยู่ประมาณ20กว่า30ปีได้ครับ
อายุ 20
ตอนนี้ณวันนี้เหมือนโซนนี้ ของเราอะที่ลากำลังระบาดนั่นเขาเรียกท็อปตีนหมานะ
ท็อปตีนหมา
แปลงนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลยพ
ไม่มีเลี่ย
เดียวมีไหมท็อปตีนหมาอะไรที่ว่าโรคหรือแมลงอะไรมากวนอะไรเงี้ยมีไหม
ไม่ครับมีแต่กระรอกยุ่งอย่าง
ไม่มี
มีแต่กระรอก
เดียว
พอหลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่เนี้ย พี่ดิวเห็นต้นไม้เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าดียังไงช่วยบอกช่วยยืนยันนิดนึง
ต้นไม้ก็สมบูรณ์ครับใบอะไรมันก็เต็มดีฮะ
ใบมันเต็มดีสมบูรณ์ขึ้น
กิ่งอะไรก็ สมบูรณ์ผมว่า
ลูก
ลูกก็สวย
เป็นไง ลูกสวย
ดก
ดกแล้ว คิดว่าน้ำหนักดีกว่าปกติไหมคิดว่าเนี่ย
ก็คิดว่าดีครับ
มองดูแล้ว
ปีที่แล้วครับเพราะลูกมันจะเสมอกันหมดแล้วฮะ
อันนี้คือลูกเสมอกัน
มันยังไม่แตกต่างเท่าไหร่ อยากลูกเล็กที่ว่าไม่ได้แต่งกันนะฮะ
ก็เห็นชัดเจนว่าลูกคือมันไล่เสมอกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ เห็นชัดอีกอย่างก็คือความดกของเขา
ครับ
หนามเขียว
หนามเขียวความสมบูรณ์นะครับหนามเนี่ยหนามจะเขียวชัดเจนมากหนามเล็กเขียว
ครับ หนามเขียวหนามเล็ก หนามสวยหนามต้องการ
นี่คือ วิธีสังเกตทุเรียนดีไม่ดีใช่ไหมพี่วัดก็คือด้วยการที่ต้องเราดูหนาม
ครับ คือดูตอนนี้ดูนะเวลานี้ด้วยสายตาผมเองอะหนามแตกไม่มีเลย
หนามแตกไม่มีเลย
ไม่เลยแค่พอหนามที่ปลายหนามจะแตกเป็นสองขีดนะ
จ้ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยทุเรียนนะถ้าหนามแตกคือราคาตกทันที
ปลายหนามเนี่ยปลายหนาม
แต่ตัวคู่นี้เก่ง
ครับ
เก่งมาก
ไอ้คู่หูอาจารย์นี้เก่งมาก
เก่งมากที่ผมใช้มาเองเนี่ยคือสุดยอดเลย
ครับ
ถึงได้กล้าแนะนำ กันต่อได้
แล้วใช้คู่เนี้ยออกถามพี่ดิวก็ไม่ได้แต่พี่วัดรู้ไหมว่าพี่เขาพอใช้คู่นี้แล้วสวนเนี้ยสวนของพี่เล็กเหรอพี่สาว
ครับ
ครับ
เขา ต้นทุนเขาเพิ่มขึ้นเยอะไหมแบบไหนยังไงในเรื่องของต้นทุนพอมาใช้ไอ้คู่เนี้ย
ต้นทุนลดเลยเมื่อก่อนพี่เล็กจะใช้ยาลายาจับใบ
เออ
ฮอร์โมนท้องตลาด
เออ
แล้วก็ปุ๋ยเกต
เออ
แต่ตอนนี้ยาจับใบลด
เราจะไปลด
วิเกตไม่ต้อง
ปุ๋ยเกตก็ไม่ต้อง
ปุ๋ยเกล็ดไม่ต้อง
ใส่แต่ยาหนอนกับยาลา
ยาหนอนยาลาอ๋อแล้วก็ใช้คู่นี้
ครับ
นั่นคือพอมาใช้คู่นี้แล้วไม่ใช่ว่าเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับเกษตรกรนะ
ลดอีก
เป็นการลดต้นทุนให้กับเกษตรกร แล้วปุ๋ยทางดินเป็นยังไงมีการใส่ปกติอย่างปกติอย่างเดิมอ๋อ
ใส่ปกติครับ ครับ
แต่ที่เห็นชัดเจนก็คือผลผลิตเพิ่มแน่ๆ
ครับ
นี่ปลายปีที่แล้วรอบที่แล้วมาใช้ช่วงปลาย จากหมื่นกว่าเป็นแสนกว่า
แสนกว่า
ปีนี้กะด้วยสายตาแล้วไม่น่าจะรอด 5-6 แสนแน่ๆไม่น่ารอดแน่ๆถึงแน่ๆสำหรับทุเรียน
ครับ
ทีนี้ต่อเนื่องเลยคุยต่อเนื่องเลยก็คือมังคุดเพราะว่า พี่ปลูกแซมกันหมดเลย
ครับ
ใช่
เวลาฉีดพ่นก็ฉีด
มังคุดด้วย
ทั้งหมดเลย
ครับ
ใช่ไหมฉีดพร้อมกันหมดเลยใช่ไหม มังคุด ปลายปีที่แล้วได้ฉีดไหมรอบที่แล้วมันพร้อมกันไหมพร้อมอย่างนี้ไหม
มังคุดปีแล้วไม่เป็น
ปีแล้วไม่เป็นครับ
อ๋อปีที่แล้วไม่เป็น
ครับไม่ได้ฉีด
แล้วก็ไม่ได้ฉีดก็มาใช้ในช่วงที่หลังจาก
มันก็ได้ ไอ้ที่ว่าฉีดทุเรียนนะครับแต่มันก็ไม่เป็นแล้วปีแล้วมังคุดไม่ได้ออก
อ๋อมังคุดไม่ออก
ครับทุกสวนเลย
แต่ก็ใช้อยู่ก็ฉีดพ่นมาอยู่ฉีดพ่นมาเรื่อย
ครับ ครับ
ครับ
ๆมาจนปีนี้ พอออกแล้วเป็นไงบ้างมังคุด
สวยครับ
สวย
ลูก
อะไรสวยบ้างพี่ดิวบอกชัดเจนเลยบอกให้ชัดเจนเลยว่า
ลูกสวย ลูกมันสวย
ลูกสวย
ลูกเท่ากัน
ลูกเท่ากัน
ใบก็สวยต้นก็สมบูรณ์
ใบก็สวยต้นสมบูรณ์
ครับ
แล้วผิว
ผิวสวยมาก
ผิวก็สวยครับผิวเขียว
หูเขียวอีก
มัน
เขียวมันแล้วดกไหมถามจริง
ดก ดก
ผมเดินดูนี่แบบโคตรดกเลยจริง
ใช้ได้ฮะ
ดกและลูกใหญ่
ๆดกแล้วลูกใหญ่ใช่เห็นแล้วผิวแบบชัดเจนมากเพราะเดินดู แบบนี่ขนาดแค่70กว่าต้นนะ
ของเขาได้100%เต็ม
ได้ 100% เต็ม
ดีกว่าของผมแล้วของผม700กว่าต้นมังคุดของผมเองนะ
ครับ
700กว่าต้นสู้ของเขาไม่ได้
700กว่าต้นสู้70-80ต้นไม่ได้
ไม่ได้ครับยอมรับเลยว่าสู้ไม่ได้ ของผมยังมีหูแดง
เออ
เพราะยังดันนิดๆยังเอาเคมีบวกไปหน่อยนึง
อ๋อ อ๋อ <laughs> ตัวเอง
นี่
คือใช้คู่นี้ด้วยแล้วก็บวกเคมีบางอย่างเข้าไปอีกหน่อย
ช่วงนี้ด้วยบวกเคมีอันนี้ ไปนี้ เลยกลายเป็นแดง
เลยกลายเป็นแดง
ของเขาไม่ได้บวกเขา
ไม่บวกเลย
ผิวใสสวย
เออ
สวยจริงๆผมยอมรับผมแพ้ตรงนี้
เออ
แพ้คู่นี้
อืม อืม เพราะว่าจริงๆแล้วพี่วัดก็เป็นคนที่ทำสวนทำเกษตรเนี่ยมาพอสมควร
ครับ สมควร
ศึกษาหลาย ๆ เรื่องเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางทีชาวสวนหลาย
ครับ
ๆ คนครับคือต้องศึกษาด้วยตัวเองแบบพยายามขวนขวายหาดีสิ่งดีๆให้กับสวนตัวเองเนาะแต่ชาวสวนบางคนก็ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสได้ไปศึกษาอะไรก็อาศัยที่คนที่มาแนะนำ
ครับ ครับ
มาบอกอย่างพี่ดิวเนี้ยอ้าวทำสวนทำอย่างเดียวคือแล้วแต่พี่สาวจะเอาอะไรมาให้ใช้แต่เท่าที่เราเห็นด้วยสายตาก็อย่างที่บอกแล้วก็คือสวยดก
มาให้ใช้
ใช่ไหมครับชัดเจนลูกแบบลูกสวยมาก
ครับ ลองใช้ดูครับแล้วคุณจะรู้ครับว่ามันดีไม่ดีเพราะผมใช้มาแล้วครับนี่ครับที่ผมใช้เป็นอย่างนี้ครับ
แล้ว ดีไม่ดี
ดีครับ
ดีนะพี่ดิวลองใช้มาแล้ว
ดีกว่า ดีกว่าก่อนนั้นเยอะเลยฮะ
ดีกว่าตอนนั้นเยอะเลยเยอะเลยนะครับต้นทุนก็ลดน้อยลง
ครับ
ลดลง
แต่ผลผลิตได้มากขึ้นนะครับ
มาขึ้นแล้วก็ต้นสมบูรณ์ขึ้นแล้วโรคราที่มันมาช่วงนี้ก่อนเข้าเนื้อเยื่อเนี่ยของเราไม่มี
ไม่มี
เพราะผมจะเน้นให้เกษตรกรของผมที่ทีมงานผมที่ใช้ตัวเนี้ย
ครับ
ฉีดป้องกันก่อนเป็น
อ๋อ
ถ้าเป็นแล้วไปฉีดไม่อยู่ ถ้าฉีดป้องกันจะใช้ยาแค่เนาะชุดสองชุด
มันก็ใช้น้อยหน่อย
ชุดสองชุดพอ
ถ้าป้องกันดีกว่ารักษาอยู่แล้วการป้องกัน
พอรักษามันต้องไปใช้ยากิโลละ 2,000 ถึง 6,000 มันไม่อยู่
ไม่อยู่ด้วยแพงก็แพงไม่อยู่ด้วย
แพงไม่อยู่แล้วเปลืองเงินเปลืองทองอีก
เพราะฉะนั้นเราใช้ลักษณะของการ
ป้องกัน
ป้องกันเอา
และป้องกันแค่ ฉีด5ถังเนี่ยอยู่แค่1,000 บาท แต่รักษา5ถังเนี่ยฉีดอยู่ประมาณ 3,000
อืม
ต่างกันเยอะ
อืม
และต้องฉีดที
ในถ้าเป็นการรักษา
ถ้าเป็นแล้ว ถ้าเป็นแล้ว
แต่นี่เราใช้หนึ่งป้องกันแล้วก็ใช้อาหารที่ให้คุณประโยชน์ครบถ้วน
แล้วที่ต้นนะให้สังเกตเลยครับจะไม่มีต้นเยิ้มน้ำเยิ้มจะไม่มีเลยต้นจะแตกและใสสะอาดดูครับเนี่ยแตกใสเนี่ยนี่คือทุเรียนที่สมบูรณ์
อ๋อถ้าทุเรียนสมบูรณ์เป็นแบบนี้
แบบนี้ครับ
ต้นผิวจะแตกอย่างเงี้ย
แตกมาเนี้ย
เหรอแล้วใส
แต่ถ้าไม่ ใสแบบนี้นี่นะแถวแดงๆเห็นไหมครับเป็นแถวแดงแต่ถ้าว่าทุเรียนไม่สมบูรณ์อ่ะต้นจะดำแล้วก็มีจุดดำ
ดำ มีจุดดำ
น้ำจะไหลเยิ้มเยิ้มเยิ้ม
เยิ้ม
มีน้ำไหลเยิ้มเยิ้มเยิ้ม
นั่นคือเป็นโรค
อ๋อถ้าไม่สมบูรณ์
แต่ พอมาใช้คู่นี้
ปึ๊บ
โรคนั้นหายากเลย
หายแทบไม่มีเลย
ไม่มีหายาก
ดูสภาพต้นเนี่ยคือ
เลี่ยมสะอาดสะอาดครับ
แก ผิวแตกอย่างเงี้ยหยิบได้หมดเลยหยิบได้หมดเลย
ทุกหมดครับครับเนี่ยสวย
อ๋อ
ขยายต้นอะไรสวย
นะฮะนี่ก็ความชัดเจนจริงๆแล้วพี่ดิวก็ อยู่กับ สวนนี้มานานมาหลายปีมั่นใจคู่หูมั่นใจไหม
ครับมั่นใจครับ
ปีดีแล้วที่พี่สาวให้เอามาใช้ใช่ไหม
ครับ
แล้วเวลาฉีด เฉพาะคู่นี้ใช้เฉพาะคู่นี้หรือว่าใช้รวมกับเคมีอย่างอื่นเวลาฉีดพ่น
ใช้ตัวอื่นร่วมด้วยครับเช่น
ใช้มี
ยา
ยาหนอน
ยาหนอน
หนอน ถ้าเกิดมาเป็นทีหลังเราจะแก้ไม่ทันนะ
เราป้องกันดีกว่า
ครับ
เน้นป้องกัน จริงๆแล้วตัวนี้น่ะถ้าสมมุติเราฉีดรักษาหนอนเหมือนช่วงขึ้นลูกแบบนี้เราไม่ต้องใส่หนอนก็ได้แต่เราที่ใส่ลงไปคือป้องกันดีกว่า เพราะว่า
เพราะถ้าเกิดมันลงแล้วมันทำไม่ทันนะ
คือทุเรียนหนอนน่ะโล50 บาทแต่ทุเรียนหัวโล100เลยเขาใส่ดีกว่า
ก็ป้องกันใส่ไป
ป้องกันดีกว่า
จะให้เห็นชัดว่าคู่นี้ สามารถที่จะใช้ร่วมกับอะไรก็ได้
ได้
ครับ
สิ่งต้องการอะไรอยากจะใช้กับอะไรเชิญตามสบายขอให้ใส่คู่นี้ลงไป
ครับ
แต่ถ้าฉีดพ่นคู่นี้คู่เดียวโดยไม่ใส่เคมีหรือยาอะไรต่างๆ ก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องความ
อันตรายต่อเรา
เป็นอันตรายเพราะมันเป็นชีวภาพไม่ต้องปิดหน้าปิดตาอะไรถูกไหมเพราะฉะนั้นสบายนะนี่คือ
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงของเกษตรกรที่ทำเองนะครับทำกับมือแล้วก็ได้ เขาเรียกว่าได้สรรพคุณดีๆของ คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับ สารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนกับเวอร์แพนไคโตซานนะก็สำหรับวันนี้นะครับบริษัท World Class Innovation ของเราก็ต้องขอขอบคุณนะ พี่ดิวแล้วก็ฝากขอบคุณถึงพี่เล็กด้วยนะครับที่เปิดสวนให้เราได้เข้ามา ถ่ายทำแล้วก็ได้ดูนะครับความมีคุณภาพของคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะแล้วก็พี่วัดด้วยที่ยังเฝ้าดูแลสวนนี้มาโดยตลอดนะครับ 6-7 เดือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นพี่วัดก็ค่อนข้างที่จะรู้รายละเอียดพอสมควรเพราะเข้ามาตลอดนะต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
นะขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
นะครับท่านผู้ชมครับ นะอยากจะฝากเลยก็คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องต้องมาโกหกอะไรกันนะยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อพี่ทั้งสองยังไม่ต้องเชื่อแต่ขอให้ท่านได้เอาคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ไปลองใช้แล้วให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกครับว่าไอ้คู่นี้มันคู่หูมหัศจรรย์จริงๆไหมนะให้ต้นไม้เป็นคนบอกครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเองนะครับธัญญาพัฒน์สำราญใจนะครับกับรายการตะลุยทุ่งกับลุงอัดวันนี้ต้อง ลากันไปด้วย สวนทุเรียนแล้วก็มังคุดนะสำหรับวันนี้ต้องขอกราบลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ